นี่ต่างชาติเสียค่าตั๋วเข้าชมวัดอรุณนะครับหนึ่งร้อยสองร้อยบาทต่อคนนะครับ ไปครับส่วนคนไทยเข้าฟรีเดินไปเลยครับ สวยไหมครับ นี่ก็มาเที่ยววัดอรุณนะครับผม รู้สึกว่าต่างชาติจะเป็นพวกคนจีนเกาหลีเยอะมาก ญี่ปุ่นก็มีเลย ใส่ชุดไทยมาเที่ยวกันเต็มเลย มีบริการถ่ายรูป เสร็จแล้วก็ ไปเปลี่ยนชุดกลับคืน ดูเลยสวยงามไหมครับสวยไหมครับ ใส่ชุดไทยอ่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับดูดิ เทพเจ้า
ยักษ์วัดพระแก้วเนี่ย
หรือว่าวันนั้นไปอยู่ที่เชวราชกับ อ๋อเขาไม่ให้ขึ้น เขาปิดครับปิดครับปิดครับครับกดขึ้นเลยครับ เสียดายนะครับวันนี้ขึ้นเจดีย์ไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้นเดินดูรอบๆไปกันครับ ดูครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะครับเต็มเลยโน่นครับถ่ายรูปเขาใส่ชุดไทยถ่ายรูป ตอนแรกผมว่าจะขึ้นไปข้างบน จะถ่ายลงมาข้างล่างให้ดู สรุปว่าขึ้นไม่ได้ครับ เลยดูตรงนี้ไปก่อนแล้วครับเห็นไหม ใส่ชุดไทยมากันทั้งสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยครับ เมื่อไม่เป็นอะไรก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าจะเป็นอะไรมันต้องมีอะไร เออใช่ครับ นี่เป็นแท่นพระบรรทมพระเจ้าตากนะครับผม ไปลอดแท่นพระบรรทมพระเจ้าตากเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม เห็นพระเจ้าตากของเรา ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับแท่นพระบรรทม พระเจ้าตากครับ ลอดแท่นพระบรรทมพระเจ้าตากครับ อ๋อ ก็ลอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ลอดพระแท่นเสร็จก็มานี่ครับ